ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX ช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นเดือนทองของ อีลอน มัสก์จริงๆเนาะ เนื่องจากจะมีโปรเจกต์ Dot วัน นะครับ มันก็เลยทำให้มันมีเหรียญนะครับ มีมเนี่ย ที่มีโอกาสโดนปั่น ก็ค่อนข้างสูง ซึ่งเหรียญมีมที่จะโดนปั่นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวกเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ที่ประเดิมด้วย เอ็กซ์ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ที่จะเป็นเหรียญที่เป็น พอยต์ สำคัญที่สุดที่จะโดนปั่น แต่ปัญหาคือว่ามันมีอยู่ประมาณ สอง เหรียญ หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่ง ผมลืมสโลแกนนี้ไปเลยนะครับ แล้วผมก็มาทำในช่อง Mission New Moon VIP เพิ่มนะ นะ เออ ไม่ใช่ ทำช่องใน Rich Moon Coin นะครับ เนื่องจากทำลงช่องหลักไม่ทันนะ ข่าวมันเร็วมากนะครับ ต้องยอมรับว่าเร็วจริงๆ เร็วจนผมไม่ทันตั้งตัวนะ ก็มีหลายท่านบอกว่าผมดูผมไม่ไหวนะ มันเยอะเกินไปนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจอะนะครับว่าข่าวอ่ะมันทั้งรวดเร็วทั้งไวนะครับ บางทีมันก็ผิดพลาดก็มีนะ ส่วนตัวผมอะนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือข่าวมันไวนะครับ แล้วพอเวลาลงใน YouTube เนี่ย มันมีอัลกอริทึมที่ที่ไม่ไม่สามารถที่จะลงได้ถี่นะครับ เพราะว่ามันลงครั้งหนึ่งอ่ะมันต้องใช้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงถึงจะลงได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ฉะนั้นพอเวลาลงอ่ะมันจะเสียยอดวิวนะครับ ผมก็เลยต้องทำทั้งสองทาง สามทางนะครับ หรือสามช่อง ก็ติดตามผมได้ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องตามกระแสของอีลอน มัสก์หน่อย ผมว่าแกเอาจริงนะ แล้วเดือดด้วยนะครับ วันนี้มีอะไรนะครับ TOKENFI เนี่ย ก็คือเข้ากระดาน Binance นะ แต่เป็นฝั่งของฟิวเจอร์นะครับ ซึ่งเขาจะมีใน คือเข้าไปแล้วนะครับ วันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เวลาประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เวลาของ ยู ที ซี เราก็ไม่บอกใครด้วย เหมือนคล้ายๆกับ PEPE กับตัวของ FLOKI นะครับ ก็เป็น TOKEN ที่จะโดนปั่น ดังนั้น Binance นะครับ ก็ยังไม่ได้แสดง TOKEN ตัวนี้ในในกระดาน spot นะ ทำแต่ future เท่านั้นนะครับ คือเข้ามาแบบ เหมือนกับไม่ได้สนใจนะ เหมือนคล้ายๆกับเหรียญ Memeland นะครับ ก็น่าจะเป็นของอีลอนเหมือนกัน ดูท่าทางตรงนี้ถ้าเกิดจะเข้า Binance ได้นะ ก็ต้องเป็นอีลอน นะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยแหละ คือแกต้องมั่นใจขนาดนั้นนะครับ แล้วแก ผมเชื่อว่าแกปั่นแน่ นะครับ แต่กลยุทธ์ในการปั่นนะครับ ที่การเข้ากระดาน Binance เนี่ย ในรอบนี้ผิดหวังนิดหน่อย ก็ ธรรมดามันจะให้ ให้เครดิตนะครับ เหรียญที่ มีศูนย์เยอะๆนะครับ มีอุปทานเยอะๆเนาะ แต่ครั้งนี้นะครับ มัน มันไม่ได้เยอะอย่างที่เราเห็น นะครับ อย่างมีมแลนด์ นะครับ ก็หมื่นล้าน ใช่ไหม อุปทานเต็มนะครับ แต่ปล่อยมาประมาณพันล้าน ส่วน TOKENFI เนี่ยประมาณพันล้าน นะครับ ประมาณนั้น นะครับ เราก็ปล่อยมาก็ ก็หลักพันล้านเหมือนกันนะครับ ก็จะแกจะเล่นประมาณนี้นะครับ คือตั้งใจที่จะไม่ให้ เอ่อ เขาเรียกว่าทันตั้งตัวนะ เราก็ดูเหมือนว่า TOKENFI นี่ก็ไม่ได้พร้อมอะไรนะ เพราะว่าเข้า Binance มาแบบเข้าแบบฉุกละหุกมาก นะครับ คล้ายๆกับ Floki กับ ตัวของ PEPE นั่นแหละ นะครับ เข้ามาตอนไหนไม่รู้ ไม่รู้เหนือรู้ใต้นะ นะครับ แล้วปัญหาคือเร่งเข้ามาแล้วพาคนติดดอย นะครับ ฉะนั้น อันนี้ก็เข้าใจแหละที่มันเป็นเหรียญมีมนะ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ มันก็ยังไม่ได้เข้ากระดาน Bitget นะครับ Bitget ยังไม่เอาเข้ามานะครับ มีปัญหาเรื่องของ สภาพคล่องของตัวของ Floki นะครับ ที่ค้ำประกันกับตัวของ TOKENFI นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ ที่อยู่ในเครือเดียวกัน นะครับ ฉะนั้น การค้ำประกันเนี่ยก็ต้องมีตัวของ Floki เข้ามาค้ำ นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าไอ้ส่วนนี้แหละคือปัญหา นะครับ คือพยายามรีบดันรีบเข้าเกินไป นะครับ เข้ากระดาน Binance อะไรพวกนี้ เพราะว่าอีลอนมันมีตังจ่ายอะนะครับ ส่วนไอ้เหรียญอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีลอนหรืออีลอนไม่ได้ดูแลนะ ผมว่าไม่มี backup ไม่มีตังจ่ายขนาดนั้นนะครับ ที่จะเข้ากระดาน งั้นอีลอนเล่นอะไรนะครับ ตอนนี้คือพยายามที่จะเล่นอุปทานน้อยๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่า ถ้าอุปทานเยอะเนี่ย นะครับ มันจะมีคนเข้ามาเล่นเยอะ นะครับ เป็นเม่าเป็นอะไรพวกนี้เราได้ตังค์เยอะ ผมคาดว่าอย่างนั้นนะ นะครับ คือได้ตังค์เยอะแล้ว ปัญหาต่อมาคือ ได้ตังค์เยอะเกินไปนะครับ ผมว่าเจ้ามือเองก็คงไม่ไหว นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้มันช่วงก่อนที่จะเข้าสงคราม ก่อน government shutdown นะครับ ฉะนั้นมันก็เข้าทั้ง Bybit เอ็กซ์ BingX KuCoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ TOKEN ตัวนี้ แต่ปัญหาคือว่า OKX ยังไม่เข้าเนาะ แล้วตัวของ Bitget เนี่ยก็ยังพิจารณาอยู่ยังไม่เข้านะครับ เนื่องจากเรื่องของ อ่าตัวของ TOKENFI เนี่ย มันยังไม่มีอะไรรับประกัน นะตัวโฟไอตัวของ Floki อ่ะนะครับ มันยังไม่ได้อยู่ในสภาพคล่องที่ นั่นเกินไปนะครับ รวมถึง TOKENFI เนี่ย เข้าไปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ก็ทำให้เห็นนะครับว่า ไอตัวของ ของ TOKENFI ไม่ได้พร้อมจริงๆนะครับ Bitget ถึงไม่รับ ส่วนหนึ่ง นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือ ตั้งใจจะทำลายราคาด้วยข่าวของ Bitget เนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ สั้นๆนะครับ ประมาณนี้แหละ แต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามเอาละกันนะครับ ส่วนตัวผมมีหรือไม่มีก็ได้ ผมจะเก็บตัวนั้นดีกว่านะครับ ตัวแบบราคาย่อมเยานะครับ ที่ให้ผลตอบแทนสูง นะ ก็ เอาไว้ว่าประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยกันนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามี ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ ลิงก์ตรงนี้เราก็กลุ่มของโฟกี้ก็เข้าไปพูดคุยกันด้วยกันได้ นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าเหรียญ FLOKI นะ จะเป็นเหรียญที่สร้างและ ทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณเติบโตแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้